สวัสดีครับพบกับจ้องจิปาถะสาระทั่วไปนะครับ วันนี้ก็จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่นครราชสีมานะครับ ที่ชื่อว่าไซบีเรียนรีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นที่ชื่อว่าไซบีเรียนก็คือจะมีหมาพันธุ์ไซบีเรียนนะครับ ให้เราเข้าไปให้อาหารไปถ่ายรูปนะครับ ก็หมาพันธุ์นี้ก็จะเป็นหมาของทางยุโรปนะครับ ก็จะเป็นหมาพันธุ์ที่ตัวใหญ่มากๆนะครับ ก็ ก็ก็เอาไว้ให้เราถ่ายรูปให้อาหารนะครับ ให้ไปเล่นกับมันนะครับ ก็สถานที่ตรงนี้ก็อยู่ที่นครราชสีมานะครับ บรรยากาศรวมๆก็จะมีเป็นเช้าๆนะครับ ก็จะมีหมอกนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ บริเวณข้างหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เล็กๆนะครับ ให้เราเล่น แล้วก็มีสไลเดอร์ มีน้ำแม่น้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีสระเล็กๆให้ ให้เด็กเล่นนะครับ <coughs> ไซบีเรียนรีสอร์ทนะครับ ลองมากันได้นะครับ ถ้าเกิดนั่น ถ้าเกิดช่วงนี้ก็แนะนำให้จองจองก่อนนะครับ อาจจะเต็มนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ ช่วงปีใหม่ก็จะเต็มนะครับ ก็ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ รอบๆนะครับ อันนี้หมอกนะครับ เย็นนะครับ อากาศเย็น รีสอร์ทก็จะมีรอบๆเลยนะครับ มีหลายราคานะครับ แนะนำให้โทรสอบถามนะครับ ตัวที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็น เป็นแบบอยู่กันได้ สามถึงสี่ คนนะครับ มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ มีอาหารเช้าให้ มีกาแฟ มีโอวัลตินนะครับ ให้นะครับ ก็มีให้เราซื้อหมูกระทะที่นั่นนะครับ กินบนดาดฟ้าได้นะครับ หรือว่ากินบริเวณด้านล่างนะครับ ตอนเย็นๆนั่งกินนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ